โอเค ก็จะเป็น ตัวนี้อ่าคือเพลงสาวอีสานรอรัก ว่า present sim ทำบ่อยหรือเป็นจริงประจำทำบ่อยเป็นนิสัย ใช้ verb ธรรมดาถ้าประธานหนึ่งเดียว verb ต้องเติม es จะมี adverb of frequency จะมี adverb of frequency วางหลังกริยาช่วยและตามด้วยกริยาแท้ present con ทำอยู่ is am are น่าดู verb ต้องเติม ing หรือบางทีใช้ future ที่จะเจอวางแผนก็อาจใช้เหมือนกัน แต่คำกริยาที่เชื่อมคำนาม ing นี่ห้ามตามมาหลังคำกริยาที่ชี้บ่งสภาวะอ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 นาคตนี่แสนสนุก ปลดเปลืองทุกข์ด้วย verb เพียวๆ แค่ใส่ will บวก infinitive หากจะทำก็ทำไปเลย ครั้นจะใช้ perfect ขอให้เธอตรวจเช็คว่ากระทำตอนไหน Once just yet since for already ใส่ไปใช้กับ verb to have คอยแรมปี นี่ก็ยังคอย คอยต่อไป ไม่เลิกจะคอย นี่คือ perfect tense ที่บอกการสมบูรณ์อ่ะอีกเหตุการณ์ที่ซ่อนทองอย่าง เหตุหนึ่งกำลังอี tense มากวน กล่าว past con สิ่งที่ทำอยู่ past simple ขัดจังว่าเขา หรือใช้ past perfect เล่าเหตุการณ์ใหญ่เล็กสองเหตุการณ์ก่อนหลัง หลัง before past sim หลัง after perfect เช็ค verb had ช่องสามคงจะมีแค่นี้นี่เอง อ่ะ อีก future perfect มี by ท่องจำบ่อยๆ ค่อยๆ เข้าใจจริง ๆ โอเค อีกรอบไหมอ่า อันนี้จริง ๆ ครบเกือบทุกทุก tense แล้วนะนะเกือบทุก tense เลย อันนี้คือสาระสำคัญที่สุดนะ โอเค อ่ะ มาดูซิ มันใช้ยังไง present sim ทำบ่อย หรือเป็นจริงประจำทำบ่อยเป็นนิสัย ก็คือสิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ใช้ verb ธรรมดาถ้าประธานหนึ่งเดียวคือ singular verb ต้องเติม ses ต้องมี s แล้วก็ es ด้วยนะ ses ต้องมี adverb of frequency จะมี adverb of frequency พวก always usually often พวกนั้นใช่ไหมวางหลังกริยาช่วยและตามด้วยกริยาแท้เนี่ยมันจะแทรกอยู่ตรงกลาง ถ้าไม่มีกริยาช่วยมันก็อยู่หน้ากริยาแท้ไปเลยนะ present con ทำอยู่ is am are นะดู verb ต้องเติม ing เนี่ยสิ่งที่กำลังทำอยู่ คือ is am are I'm working I'm learning เนี่ยฉันกำลัง learn learning หรือบางทีใช้ future ที่จะเจอวางแผนก็อาจใช้เหมือนกันสิ่งที่วางแผนในอนาคตอันใกล้นะแล้วก็มันต้องชัวร์ค่อนข้างชัวร์จะใช้ I'm flying tomorrow I'm flying tomorrow การจะการจะบินส่วนใหญ่เราต้อง plan ล่วงหน้าก่อนนะแต่คำกริแต่คำกริยาที่เชื่อมคำนามคำกริยาเชื่อมคำนามนั้นเรียกว่า linking verb นะพวก linking verb ได้แก่อะไรบ้าง linking verb อ่า linking verb คือพวกที่เป็นอะไรอ่ะ พวกที่คล้ายกับ verb to be นะ it seem it seem ดูเหมือนน่ะ it sounds it sounds good อย่างนี้แหละ it sounds good มันฟังดูดีนะ it sounds good it seem to be perfect เนี่ย it seem to be perfect มันดูน่าสมบูรณ์แล้วนะ น่าจะสมบูรณ์แล้วนะ หรือว่า it uh it tastes bad it tastes terrible it tastes terrible มันมีรสชาติที่แย่ terrible นะ taste it tastes sweet แล้วกัน it tastes sweet โอเค sweet คือคำเดียวกันกับภาษาสันสกฤตสวาดะ sweet สวาดสวาดะสวาดสวาดะนะเห็นไหม sweet คือสวาดะคำนี้หวานด้วยกันทั้งคู่ โอเคอ่ามีอะไรอีก พวกนี้เป็นลิงก์อ่าเป็นกริยาแสดงความรู้สึกอันหนึ่ง หรือว่าแสดงสภาวะนะเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า linking verb นะ linking verb โดยมักจะตามด้วยเป็น verb ที่ตามด้วย adjective นะ verb ตามด้วย adjective ได้เลยนะโอเค ต่อมาอ่าแต่คำกริยาที่เชื่อมคำนาม ing นี่ห้ามตามมาหลังคำกริยาที่ชี้บ่งสภาวะ ตัวอย่างที่เด่นๆที่สุดนะ น่าจะเป็นคำว่าอ่า he looks good สมมติ he looks good อันนี้จะไม่สามารถใช้ว่า he looking good ได้ ไม่สามารถ he looks อ่า he is looking good ไม่ได้ he's looking good ไม่ได้นะจ๊ะ โอเค แบบนี้ไม่ได้ผิด เพราะอะไร เขากำลังดูดี ตัวอย่างที่ผิดแล้วก็กลายเป็นไวรัลมาก ๆ นั่นก็คืออ่า I'm loving it นะตรงเนี้ย I'm loving it McDonald นะ I'm loving it จริง ๆ ผิด grammar นะ หรืออะไรอีกอ่าแต่ถ้าบอกว่า he is looking out of the window he is looking out of the window of the window คืออะไร เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เขากำลังมองออกไปนอกหน้าต่าง อันนี้เป็นอะไร เป็น action นะ ตัวนี้เป็น action verb นะไม่ใช่ ไม่เท่ากับ stative verb action verb ไม่เท่ากับ stative verb ไม่ใช่ stative verb นะจ๊ะ stative คือบอก verb ที่แสดงอาการอยู่นิ่งอ่ะอยู่สภาวะนี่แหละ stative verb ดังนั้นตัวนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ได้นะโอเค อันนี้ใช้ได้ เย่ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ห้ามใช้ ใช้ไม่ได้ โอเค เอาไม่มาหรอ Oops โอเค ใช้ไม่ได้ That's it ก็อ่าแต่ ing นี่ห้ามตามมาหลังคำกริยาที่ชี้บ่งสภาวะอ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 นาคตนี้แสนสนุก เออปลดเปลื้องทุกข์ด้วย verb pure ๆ มันง่ายมากก็แค่แค่ใส่ will บวก infinitive คือกริยาไม่ผันไม่ผันกริยาอยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะอยากจะทำก็ทำไปเลยครั้นจะใช้ perfect ขอให้เธอตรวจเช็คว่ากระทำตอนไหน เราต้องการเน้นเวลาที่ทำอะไร มีคำว่า once just yet since for already ใส่ไปใช้กับ verb to have นะ verb to have กริยาตามมาก็ต้องเป็น verb ช่องสามนะโอเค verb to have verb ช่องสาม คอยแรมปี นี่ก็จะคอยอ่าคอยแรมปีก็คือคอยมานานเป็นอันนี้ก็จะคือ for I have been waiting for uh one year เนี่ยนี่ก็ยังคอย I still เนี่ยก็ยังคอยอยู่ คอยต่อไปไม่เลิกจะคอย นี่คือ perfect tense ที่บอกกันสมมติเห็นไหมระยะเวลามันบอกไว้หมดเลย อีกเหตุการณ์ที่ซ่อนสองอย่าง เหตุหนึ่งกำลังอีก tense มากวนนะเหตุหนึ่งกำลังทำอยู่ แล้วอีกอีก tense เข้ามากวน กล่าว past con สิ่งที่ทำอยู่ past simple ขัดจังหวะเขา สิ่งที่เข้ามาแทรกก็คือเป็น simple นะ หรือใช้ past perfect เล่าเหตุการณ์ใหญ่เล็กสองเหตุการณ์ก่อนหลัง มีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ หลัง before past sim หลัง after perfect check verb had ช่องสามนะถ้ามี before เราก็จะใช้ subject ตามด้วย verb ช่องสองหลัง after perfect นะ ก็ต้องเป็น subject had verb สามนะคงจะมีแค่นี้นี่เองอ่ะอีก future perfect มี by ท่องจำบ่อยๆ ค่อยๆ เข้าใจจริงๆ by เนี่ยมันคือเหมือนกับการผูกมัด ฉันจะทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายใน โอเคไหมภายในก็คือ I will be uh, I will have finished this week uh, this work in one week อืม by next week แบบเนี้ยเป็นต้น โอเค that's all มาดูอันนี้นิดนึงว่า นี่ไงตัวอย่างการใช้ after นะ before subject uh, I, before I went home I have done my homework เป็นต้น ขอ ข้อนี้ นิดหนึ่ง สมมุติว่าไม่เห็นเฉลยนะ ลบก่อน <laughs> สมมุติไม่เห็นเฉลย อ่า ข้อหนึ่งขอท่านทศพล ข้อสองเป็น อ่า ไม่เห็นเฉลยเนาะ ท่านทศพลแล้วก็ต่อด้วย ท่านนิรันดร์ นะไม่เห็นเฉลยนะ สมมุติว่าไม่เห็น ผมก็ไม่เห็นจริงนั่นแหละ ต่อมาตามด้วยท่านวายุนะ ข้อสาม ท่านทศพลข้อหนึ่งครับ ตอบ อ่ะอยู่ไหมซาร่ากี่คน คนเดียว always เป็นอะไร adverb of frequency ที่บอกว่าตลอดเวลาเลย แสดงว่ามันเป็นปัจจุบันเสมอ ถูกไหมอ่าได้ไหมอ่ะเฉลยไปเลยนะ จะได้ไม่ late อันนี้เป็นอ่า dreams เติม s นะ Sarah always dreams of being a superstar Sarah อยากเป็นอ่าฝันอยากเป็นดาราตลอดเลยนะต่อไป why ต้อง อันนี้คือในในอดีตนะ เล่าย้อนกลับไปกำลังสอนอยู่กำลังสอนอยู่ก็คือ was teaching อืมในขณะที่ต้องกำลังสอนอยู่ was teaching ไม่ได้ teaching นะ The director อ่าผอนะผอก็เข้ามาก็เป็น came อ้าวเฉลยไปก่อน ทันไหมต้องทันให้ทันผมนะ อ่าสุดท้ายท่านวายุหน่อยนิดนึง before ทันไหมนี่ไง ตาม
Before we
อ่า
leave it.
We left นะ we left นะ leave left
Left.
อ่า แล้วก็ข้างหลังเป็น
We we has
อ่า ต้องเป็นอดีตเนาะ อดีตของ has คือ
ใช่ครับ We had
had บอกว่า had had
Had
ทำอะไร
Do
done เนี่ย had done
Done.
โอเค had done โอเค นี่ประมาณนี้นะ ก็คือหลัง before past sim หลัง after perfect อืมตัวนี้จะเป็น perfect เช็ค verb had ช่องสามโอเค that's all แล้วก็อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ส่งไฟล์ให้
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ช่วยอยู่หน้าเดิมนะเดี๋ยวว่าจะถ่ายนี่ถ่ายภาพไว้
อ่า อันนี้ใช่ไหมเฉลยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวไฟล์นี้ส่งให้ครับ แล้วก็การบ้านวันนี้ก็คือชีตอ่าที่ส่งไปในไฟล์ครั้งที่แล้วอ่ะมันจะแยกเป็นแต่ละ tense แต่ละ tense ใช่ไหมไปเติมมาให้หมด <laughs> แค่นั้นแหละเออนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ อ่า พอเท่านี้นะครับ สามชั่วโมงเต็มๆเลย โอเค มันชดเชยอ่ะ มันไม่ค่อยได้เรียน รวมรวบตึงมาก เนาะ แล้วก็ข้างหน้าจะ quiz สามอย่าง หนึ่งก็คืออ่าเรื่อง part of speech สอง subject verb agreement สามเป็น tense นะครับโดยใน tense เนี่ยจะให้เขียน
อาจารย์
ครับ
อาจารย์จะเรียนออนไลน์อีกไหมครับ
สัปดาห์หน้าถ้ามันยังไม่เสร็จก็น่าจะออนไลน์แหละนะ แต่ว่า
อ๋อถ้าถ้างั้นก็อาจารย์อาจารย์ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงคาบค่อยแจกลิงก์ได้ไหมอาจารย์ผมกว่าจะเข้าได้
อ่า ใกล้จะถึงถ้าค่อยค่อยแจกลิงก์ ก็
ครับผม
หมายถึงแจกให้เร็วขึ้น หรือว่ายังไงครับ
เปล่าครับใกล้ใกล้ใกล้จะถึงคาบแล้วค่อยแจกก็ได้ครับอาจารย์
อ่าก็นี่อันอันนี้ก็แจกก่อนหน้าประมาณห้านาที <laughs> เออ
โอ้มันหมุนของผมหมุนติ้ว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 
อ๋อ